ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะ และเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ภิกษุทั้งหลาย แกะชนิดมีขนยาว เข้าไปสู่เซิงหนาม มันข้องอยู่ในที่นั้นๆ ติดอยู่ในที่นั้นๆ พัวพันอยู่ในที่นั้นๆ ได้รับทุกข์พินาศอยู่ในที่นั้นๆ ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุบางรูปในศาสนานี้ก็ฉันนั้น เธอเป็นผู้ถูกลาภสักการะและเสียงเยินยอ ครอบงำเอาแล้ว มีจิตติดแน่นอยู่ในสิ่งนั้นๆ ในเวลาเช้า ครองจีวร ถือบาตร เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านหรือในเมือง เธอข้องอยู่ในที่นั้นๆ ติดอยู่ในที่นั้นๆ พัวพันอยู่ในที่นั้นๆ ได้รับทุกข์พินาศอยู่ในที่นั้นๆ ภิกษุทั้งหลาย ลาภสักการะ และเสียงเยินยอ เป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ดหยาบคาย ต่อการบรรลุพระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะ ไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ด้วยอาการอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ดังนี้ว่า เราทั้งหลายจักไม่เยื่อใยในลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้น อนึ่ง ลาภสักการะและเสียงเยินยอที่เกิดขึ้นแล้ว ต้องไม่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเรา ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลาย พึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล